เรามีเป้าหมายตรงกันว่าคลองอู่ตะเภานั้น
ต้องเพราะว่าผอ.
ต่อไปต้องใช้ประโยชน์อย่างน้อย 3 อย่างน้ำต้องสะอาดคลองอู่ตะเภาเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำต่อไปเราคิดว่าคลองอู่ตะเภา
สิงห์จะประกาศประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องผอ. สิงห์จะประชาสัมพันธ์นั้น ผมประสานไปยังผอ.แล้วนะครับผอ.ว่าเดี๋ยวแกจะหาเด็กอยู่มาเล่นโป๊กคลองเนี่ย
จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงนิเวศ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้รับเกียรติมาเปิดงานรักคลองอู่ตะเภาในวันนี้ผมขออนุญาตเท้าความ นะครับเรื่อง รักคลองอู่ตะเภาหรือรักสิ่งแวดล้อม ถ้า พวกเราได้ยิน คำพูดอยู่คำหนึ่งผมใช้คำว่า รวมพลังชาวสงขลา ทวงคืนเอกราชทางสิ่งแวดล้อม นะครับ ซึ่ง เป็นโครงการที่ชาวสงขลาทุกคนนะครับเป็นเจ้าของโครงการ เราต้องร่วมกัน นะครับร่วมกันเอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมกลับคืนมาเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เราต้องรวมพลังทั้งแผ่นดิน เอาเอกราชทางสิ่งแวดล้อมกลับคืนมา เพราะฉะนั้นผมพูดในสภาและนอกสภาพูดกับสื่อมวลชนเพื่อสะท้อนไปถึงผู้ที่มีอำนาจสูงสุดให้มองกลับมาสู่เอกราชทางสิ่งแวดล้อม นะครับต้องปรับปรุงแก้ไขกฎหมายบางฉบับโรงงานมาอยู่บ้านเราเรายินดีลูกหลานเราทำงานได้กระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านเรา ได้ส่งออกเอารายได้เข้าประเทศ แต่พี่น้องชาวสงขลาผมต้องอยู่ได้ด้วย
เน้นใบตองนะครับ
ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน
เราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเรามาดูแบกระทิงคลองแง่นี่นะครับเราใช้ใบตองครับเป็นถุงแทน
ในพิธีเปิด ฝายมีชีวิต ฝายที่ 935 อยู่ที่ตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับ
ผมไม่ว่า นั่งเลย
เป็นหนึ่งในนโยบายในการกู้เอกราชทางสิ่งแวดล้อมให้กับพี่น้องชาวสงขลานะครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายตรงกันว่า
เราเน้นธรรมชาติ
คลองอู่ตะเภานั้น
ถูกต้องเพราะว่าผอ.
ต่อไปต้องใช้ประโยชน์อย่างน้อย
สิงห์จะประกาศประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของตลาดแบกระทิง
3 อย่าง คือ 1 น้ำต้องสะอาด
ผอ. สิงห์จะประชาสัมพันธ์นั้นใครก็อยู่ที่ผอ.สิงห์อยู่ที่ว่าเขา
เอาไปทำ น้ำอุปโภคน้ำบริโภคทำน้ำประปา
ถูก บนเวทีนะครับเรามีเวทีด้วยแล้วลืมเรื่องเวทีเลยนะครับ
หรือภาคการเกษตรได้อย่างปลอดภัย 2 คลองอู่ตะเภาเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำ เราจะปล่อยสัตว์น้ำปล่อยปลาทุก 3เดือนทุก
เราจะสลับหมุนเปลี่ยนกันนะครับ
6 เดือนนะครับเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับคลองอู่ตะเภา 3 ต่อไปเราคิดว่าคลองอู่ตะเภา
ผมประสานไปยังผอ.แล้วนะครับผอ.ว่าเดี๋ยวแกจะหาเด็กอยู่มาเล่นโป๊กคลองเนี่ย
จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงนิเวศ
หัวครับ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารวมพลังของ
ใช่ใช่
พี่น้องชาวลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาทุกคน
ครับ
นะครับ
นั่นแหละไปเจอแม่ค้าว่า
ต้องช่วยกัน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ไปเจอแม่ค้าแม่ค้าว่าเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วฉันมาขายของแล้วนะครับ
อนุรักษ์คลองของเรานะครับเพื่อประโยชน์ให้กับ รุ่นเราและรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนของเราต้องถือว่าทุกภาคส่วนนะครั่บไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนนะครับทุกคนสามารถ
ใช มีขนมบริการด้วยนะครับมีน้ำแข็งบอกต
เข้ามาร่วมกิจกรรมอย่างนี้ได้ โดยเฉพาะภาครัฐที่ดูแลกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ต้องเข้มงวดกวดขันนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาอยู่มาก นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนทุกภาคส่วนต้องลุกขึ้นมาสู้ เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อเหลนของเราครับ